สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะผัดมะเขือยาวค่ะ ผัดมะเขือยาวใส่ กากหมูแล้วก็หมูบดนะคะ ใส่ใบโหระพาค่ะ มะเขือยาวนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วก็เอาลงไปทอดก่อน นี่เคทอดเรียบร้อยแล้วตอนทอดไม่ได้ทอดให้ดูนะ ทอดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปรุงเครื่องลงไปเลย ในมะเขือยาว ก็มีเต้าเจี้ยว น้ำมันหอย น้ำตาลผงชูรสน้ำปลา แล้วไม่ใช่น้ำปลาซอสฝาเขียว ต่อจากนั้นก็ พริกกระเทียม ตั้งกระทะก่อน ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวเอาพริกกระเทียมใส่ลงไป พริกกระเทียมใส่ลงไปเจียวให้หอมก่อน พริกกระเทียมเจียวให้หอมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่มะเขือยาวพร้อมเครื่องปรุงแล้วก็แคบกากหมูลงไป เออตอนแรกว่าจะใส่หมูบดไม่ใส่ละใส่แคบหมูอย่างเดียวดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะอร่อยกว่า แล้วก็เดี๋ยวพอสุกผัดสุกแล้วก็ใส่ใบโหระพา ตบท้าย หอมๆเลย มะเขือยาวพร้อมเครื่องปรุงแคบหมูใส่ลงไปเลย ผัดมะเขือยาวต้องหวานๆเลยนะ ต้องให้มีรสชาติหวาน แล้วก็ต้องใส่ใบโหระพาจะเข้ากัน มะเขือยาวก็สุกแล้วแคบหมูก็สุกแล้ว ก็ผัดให้มันได้ความร้อนแล้วเดี๋ยวก็ใส่ใบโหระพาแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย ใบโหระพาลงเลย ใบโหระพาหน้าฝนงามงาม หอมมาก แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ